สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูปั๊มอีกเช่นเคยเช่นเคยนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยถูกต้องแล้วครับเด็กๆวันนี้คุณครูปั๊มจะมาสอนเรื่องคำเป็นและคำตายครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสองคำเนี้ยแตกต่างอย่างไรแล้วมีหลักการในการสังเกตอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงนี้ยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับลูกนะแล้วก็ถ้าเกิดออกไปไหนเด็กๆต้องใส่แมสอย่างน้อยสองชั้นนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายแล้วเราจะได้ไม่ต้องป่วยนะครับแล้วช่วงนี้นะครับเด็กๆนอกจากโควิด สิบเก้า แล้วยังมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆนะคุณครูปั๊มเป็นห่วงอ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนกันเดี๋ยววันนี้ครูปั๊มจะมาเฉลยการบ้านนะครับในหน้าที่เก้าเรื่องของสำนวนไทยแล้วก็ไปช่วงนี้ของเรากันก่อนนะครับในช่วงคำศัพท์น่ารู้คำศัพท์น่ารู้วันนี้คุณครูปั๊มขอเสนอคำว่าราศีหมายถึงความสง่าราศีหมายถึงความสง่า คงคาหมายถึงแม่น้ำคงคาหมายถึงแม่น้ำ สนอหมายถึงน่าฟังสนอหมายถึงน่าฟังเพราะฉะนั้นอ่านตามครูปั๊มอีกหนึ่งรอบนะครับราศีคงคาสนอนะครับถ้าเด็กๆจำไม่หมดนะครับเด็กๆจดลงสมุดเลยนะครับหรือไปทบทวนในสมุดคำศัพท์เล่มสีเขียวที่คุณครูปั๊มให้ไปก็ได้นะครับลูกนะลูกจะได้มีคำศัพท์เพิ่มในทุกๆครั้งที่ดูคลิปของคุณครูปั๊มนะครับลูกแล้วก็ลูกจะได้เก่งขึ้นด้วยอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายนะครับวันนี้ครูปั๊มมีวิดีโอมาให้ดูด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเราไปเฉลยการบ้านของเรากันก่อนนะครับในหน้าที่เก้าตามครูปั๊มมาเลยครับอ่าเด็กๆเปิดแบบเรียนไปหน้าที่เก้าถูกต้องนะครับอ่าแบบเรียนเล่มสีเขียวนะครับเปิดไปหน้าเก้าเลยนะครับลูกอ่าทีนี้นะครับหน้าเก้าตรงนี้นะเพราะฉะนั้นโจทย์เขาให้ทำอะไรครับเอาสำนวนมาเติมถูกต้องไหมครับเขาให้มาข้อหนึ่งอย่ามัวพูดมากเดี๋ยวจะเป็นการจุดๆๆเป็นการอะไรครับถูกต้องครับชักใบให้เรือเสียข้อสองเด็กๆซนเหมือนเหมือนอะไรเลยลูกเหมือนจับปูใส่กระด้งนั่นเองข้อที่สามครับอย่าคิดรวยแบบแบบอะไรครับจับเสือมือเปล่าอ่าข้อที่สี่ครับเขาแก้ปัญหาแบบอะไรครับแก้ปัญหาแบบอ่าแบบจับแพะชนแกะนั่นเองครับลูกผู้ชายคนหนึ่งพูดกับคนที่เขาไปพบในงานแห่งหนึ่งว่าลูกของเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนแสแสงโสม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดีมาก โดยไม่ทราบว่าคนที่เขาพูดด้วยเป็นเจ้าของโรงเรียนแสงโสม นับว่าผู้ชายคนนั้น อ่า จุดใต้ตำตอนั่นเองครับ ข้อที่หก อย่าเพิ่งรีบร้อนซื้อเลย โบราณว่าช้าๆได้พระเล่มงามนั่นเองครับ อ่ะ เด็กๆ อันนี้คือภาพของใต้นะครับ ใต้คือเชื้อเพลิง ใช้จุดส่องแสงสว่าง ใช้จุดไฟนั่นแหละครับลูก ทำด้วยเปลือกไม้หรือ เอ่อ เปลือกไม้ผุนะครับ คลุกกับน้ำมันยาง ห่อด้วยใบไม้ เป็นดุ้นยาวๆ หรือใส่กระบอกนะครับ อันนี้คือใต้นะ อย่าง อย่างที่ครูปั๊มเอาให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ หนูไปทบทวนได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราจะไปเรียนเรื่องคำเป็นคำตาย เรามารู้จักคำเป็นคำตายกันก่อนผ่านเพลงนี้ครับ เดี๋ยวตามครูปั๊มมาเลยนะ
คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มี แม่กวนก้มเกย และแม่กงเกวจำง่ายจะตาย ส่วนอำไอไอเอาสระเสียงยาวจำได้สบาย เช่นเขาจำใจไป เขาเอากำไรจำไว้ให้ดี ส่วนคำใต้ก็ดี เสียงสั้นก็มี แม่กกกบกด หรือเรียกว่ากบฏ แม่กกกบกด จำให้ขึ้นใจ รู้คำตายเป็นลาภอันประเสริฐ รู้แล้วโปรดจำเอาไว้ คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มี แม่กลก้มเกย และแม่กงเกวจำง่ายจะตาย ฟังดูแล้วคงไม่ยากและไม่ลำบาก ไม่ยากเลยเชียว ดูคำใต้แป๊บเดียว คำเป็นแป๊บเดียว เราก็เข้าใจ รู้คำตายเป็นลาภอันประเสริ ย รู้แล้วโปรดจำเอาไว้ คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มี แม่กนกลมเกย และแม่กงเกิวตำง่ายสไตล์
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเมื่อสักครู่ได้ฟังเพลงคำเป็นคำตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลูกว่าคำเป็นคำตายคืออะไรอ่ะเด็กๆอ่านหน้าตามหน้าจอที่ครูปั๊มขึ้นนะครับเป็นการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาการออกเสียงต่างกันนะครับระยะเวลาในการออกเสียงเนี่ยต่างกันนะครับอ่าอันนี้ถือว่าสำคัญนะครับต่างกันเลยนะครับออกเสียงต่างกันซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นรูปเดียวกันเสียงวรรณยุกต์ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นคำเป็นคำตายจะต้องใช้พื้นฐานในเรื่องของวรรณยุกต์ที่เราเรียนกันมาเมื่อเทอมที่แล้วด้วยนะลูกนะอ่าเรามาดูนะครับหลักการสังเกตคำเป็นนะครับคืออะไรคือหนึ่งนะครับพยัญชนะจะผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับอ่าผสมด้วยสระเสียงยาวเลยนะครับเราเรียนกันมาแล้วเมื่อเทอมที่แล้วเด็กๆสามารถไปทบทวนในหนังสือเล่มสีเหลืองได้เลยนะครับอันที่สองนะครับคำที่พยัญชนะผสมด้วยสระอัมไอไอเอานะครับอันนี้เป็นคำเป็นนะสระเหมือนสระเกินที่เราเรียนกันมาครับนี่เห็นปะเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าผสมสระเสียงยาวผสมอัมไอไอเอานะครับก็จะเป็นคำเป็นแล้วก็สะกดด้วยแม่โกนแม่กลมแม่เกยแม่เกิลแม่กงนะครับนะอ่า จะผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้แต่ว่าเวลาเราดูให้ยึด ทั้งแม่โกนแม่กลมนี้เป็นหลักนะครับลูกอ่ะต่อมาเรามาดูวิธีการเทคนิคนะครับครูปั๊มเรียกเทว่าเทคนิคการจำคำเป็นนะครับท่องว่านมยวงก็คือเป็นไงครับนมยวงในที่นี้ก็คือแม่แม่โกนแม่กลมแม่เกยแม่เกิลแม่กงอ่าหนึ่งสะกดด้วยมาตรานมยวงนะครับมาตรานมยวงถือว่าเป็นคำเป็นนะครับจะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้นะครับอ่า แล้วก็ถ้าไม่มีตัวสะกดจะผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับแล้วก็ไม่มีตัวสะกดอ่าอันนี้วิธีการจำนะครับผสมด้วยสระเสียงสั้นอ่าขอโทษทีครับ ประทุผสมด้วยสระเสียงยาว ผสมด้วยมาตรานมยวงนะครับแล้วก็ผสมด้วย m i i l นะครับอ่าเนี่ยนี่คือคำเป็นนะเรามาดูคำตายครับลูกคำตายหลักการสังเกตคำตายคืออะไรครับคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครับพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นนะครับอันที่สองคำที่มีตัวสะกดในแม่กกกบกดนะครับอ่า กกกบกดนะครับอันนี้มีสองหลักการในการในการสังเกตคำตายนะครับอ่าทีนี้เรามาดูวิธีการจำนะครับให้ท่องว่านะครับกบฏตัวสะกดในมาตราแม่กกกบกดผสมด้วยสระเสียงสั้นถ้าไม่มีตัวสะกดนะครับเรียกว่าคำตายนั่นเองครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูปั๊มให้เด็กๆเนี่ยไปทบทวนหลักการแล้วก็ไปฝึกจำนะครับให้แม่นๆแล้วเดี๋ยวเรามีต่อในคลิปที่สองในเรื่องคำเป็นคำตายนะครับลูกอ่ะ ทีนี้ การบ้านของเรานะครับก็คืออยู่ในหน้าที่สิบเอ็ดคุณครูปั๊มให้เด็กๆทำข้อหนึ่งถึงข้อที่หกนะครับอ่าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกนะไปลองฝึกดูว่าคำว่าบัวเนี่ยนะครับอยู่บัวนี้ไม่มีตัวสะกดก็อยู่ในแม่กอกาแต่ว่าเป็นคำเป็นเพราะเขาผสมด้วยสระเสียงยาวเราไปดูข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าและข้อหกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูปั๊มจะมาเฉลยนะครับอีกหนึ่งรอบนะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆไปฝึกทำฝึกจำแล้วก็ดูคลิปบ่อยๆนะครับแล้วก็ทบทวนในตำราเรียนบ่อยๆนะครับลูกอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูปั๊มต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเฉลยการบ้านในหน้าที่สิบเอ็ดด้วยนะครับลูกนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับ